กราบสบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาว ห่างหายจากการกินมาหลายเดือนอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เกือบเดือนหนึ่งจ้ะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็กลับมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนเด้อจ้ะ มื้อนี้น้องทูนมีเมนูมาเสนอนะจ๊ะพี่น้อง นั่นก็คือนึ่งปูม้านั่นเองนะจ๊ะพี่น้อง ปูม้าหกโตนะจ๊ะพี่น้อง น้องทูนซื้อมาจากตลาดนัดนั่นเอง ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะจ๊ะพี่น้อง เผ็ดๆ แซ่บๆ ผักของเฮาก็มีผักกาดกรอบนะจ๊ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องเห็นบ่จ๊ะบ่น้อจ้ะ ผู้ใดที่ยังบ่ได้กินข้าวแลงนำน้องทูนก็มาเด้อจ้ะ เสียงนกกะเว้าฮ้องจ้ะพี่น้อง กินปูม้าแล้วก็ฟังเสียงนกนำน้องทูนเนาะ ลงมือเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ก่อนสิกินก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวน้อยคนนี้นำเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้ย ขอตัวหนึ่งไปเลย กินครั้งแรกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ปูม้า เน้นๆ กะบ่แม่นปูสดนะจ๊ะพี่น้อง กะแช่ตู้ไว้ น้องทูนขออนุญาตกินอันนี้เลย กระดองไปเลยนะ ขออนุญาตกินกระดองไปเลย คลิปนี้กะลองไมค์นำเด้อจ้ะพี่น้อง ไมค์ใหม่นั่นเอง ครั้งแรกนะจ๊ะ น้องทูนใส่อยู่ตอนนี้ ซื้อมาราคาหลักร้อย ชิมเนื้อก่อน เนื้อนุ่มหวาน หวานๆ จ้ะพี่น้อง ขออนุญาตทิ้งตรงนี้เลยจ้ะพี่น้อง เอา น้องทูนหยิบผิดตัว เอาละ นี่ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็กิน อร่อย แซ่บมาก น้ำจิ้มจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บมาก น้องทูนสิบ่แคะกระดองน้อย เอ้ย ง่ามน้อยเขาเนาะ น้องทูนสิกินแต่เนื้อล้วนๆ เดี๋ยวน้องทูนจะขอกินอันนี้ก่อน เป็นจั่งใดพี่น้อง เสียงดังบ่ ใส่ปากเลย นี่ ใส่ปากกัดโลด นี่จ้ะ จิ้ม โอ้ กินยากอยู่จ้ะ จะค่อยกินเอา ใครมีวิธีแนะนำกินปูก็บอกน้องทูนหน่อยเด้อ เพิ่งกินครั้งแรกนะจ๊ะ เนื้อเขาจะติดออกมานะ ที่จริงกินปูม้าก็บ่มีผักหรอกจ้ะ แต่ว่าใส่มาเพื่อจะให้มันสวยงามนั่นเอง มาจ้ะพี่น้อง ต่อกันเลย กระดองที่สอง ขอโทษขออภัย คำใหญ่หลาย อันนี้เขาก็บ่ค่อยมีนะจ๊ะพี่น้อง ราคาบ่แพง ก็ได้ส่ำนี้เลยจ้ะ บ่เป็นหยัง เราจะกินแต่กระดองเขาเนาะ เราจะกิน เขาเอิ้นหยังก็ บ่แม่นกระดองเขาบ่พี่น้อง น้องทูนก็บ่แน่ใจ เราจะกินแต่อันที่มีเนื้อ อันนี้ก็หยิบออกเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาอมน้ำนั่นเอง กินนี่ กินอันนี้จ้ะพี่น้อง อุ้ย เผ็ดขนาด มารสเด็ด บ่เล็มเนาะจ้ะพี่น้อง จะไปโต๊ะอื่นเลย เพราะว่ามันจะเสียเวลานั่นเอง ไก่ก็มีจ้ะพี่น้อง แต่บ่หลาย หอม หอมสมุนไพร ตัวนั้นนึ่งใส่สมุนไพร เอ้ยเชีย โอ้โห อันนี้มีไข่แน่นิดนึง ก้างเขาใหญ่ๆ น้องทูนมีที่ฮองอยู่ในนี่เด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ข้างหลังนี่เลย บ่ต้องกลัวว่าน้องทูนจะเปื้อนมือ เปื้อนอันนะ เพราะน้องทูนใส่ที่รองไว้แล้ว เนื้อเน้นๆ ขอจิ้มหน่อย หมดไปแล้วสามโตจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ไง ขออีกตัวหนึ่ง กินหมดเลยบ่ โอ้ย น้องทูนยังกินบ่หมดจ้ะพี่น้อง แกะไปแล้ว ลืมอันนี้ ขออนุญาตกินอันนี้พี่น้อง โอ้โห พี่น้อง คือแบบเนื้อเน้นๆ เลยจ้ะ จิ้มซีฟู้ดก็ได้ ຍ້ອຍໝົດຄາງ. ຍ້ອຍເຕັມຄາງໝົດເລີຍ. ນີ້ ບໍ່ກິນນະຈ້າພີ່ນ້ອງ ກິນແຕ່ເນື້ອ. ເນັ້ນໆ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ພີ່ນ້ອງທ່ານໃດຢາກຊົມວິວ ກໍບໍ່ມີວິວໃຫ້ຊົມເດີຈ້ະ. ອ່ະ ຈ້ະພີ່ນ້ອງ ເອົາອີກ ນີ້ ໂອ້ໂຫ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ แต่มันแซ่บ ກ້າງໃຫຍ່. ອັນນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງນະຈ້ະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເປັນໝູ ເປັນ ຂໍຊິມເບິ່ງກ່ອນ. ຂໍອະນຸຍາດທີ່ໃຊ້ມືເດີຈ້ະ. ມາອີກຕົວໜຶ່ງ. ຍັງເຫຼືອຢູ່ນີ້ ນ້ອງທູນບໍ່ໄດ້ກິນນະຈ້ະ. ດຽວນ້ອງທູນຈະເອົາໄວ້ກິນຫຼັງອະນາໄມ ໄມ່ໃຊ່ ຫຼັງໄມ ອອກໄປຫຼັງອະນາໄມ. ອຸ້ຍ ຄຳນີ້ຄຳນ້ອຍ ຄຳນ້ອຍໆ. ແຊບມາກ.
น้องมาหาจ้ะ น้องมา เดี๋ยวน้องทูนขอกินนี่ก่อน แล้วก็จะปิดคลิปแล้วจ้ะ แซ่บขนาด กินผักอีกก่อน มาสิ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้น้องทูนก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เพราะว่ามีคนมากวนน้องทูนนั่นเองจ้า น้องทูนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ฝากกดติดตามให้นำ บ๊ายบาย